โรงเรียนบ้านเขาไม้แก้วปิดท้ายนะครับ โรงเรียนบ้านเขาด้วนเตรียมตัวนะครับ ต่อจากโรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงได้เลยนะครับ ผู้ถือป้ายธงโรงเรียนพานพุ่มราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โชว์นะครับรถโชว์วันนี้มาใครที่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ แล้วก็ คนเข็นรถก็คือคุณครูลำไยนะครับ
วันประเภทกีฬาฟุตบอลนะครับ ให้ท่านมาที่กองบริการตอนนี้เลย และก็คณะกรรมการในการปล่อยตัวกองบริการตอนนี้เลยครับ
และตามมาด้วยโรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงนะครับนำโดยท่านผอธีรพัฒน์แสงแก้วนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงครับ เรียนเชิญคณะกรรมการการตัดสินกีฬานะครับ ในเวลานี้ครับ และตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านเขาด้วนนะครับนำโดย แล้วก็มีคทากรนะครับ เด็กชายปัณวิทย์เงินเต็มนะครับ ผู้ที่เป็นคทากรของหักภาษี7%นะที่จ่ายนะ <laughs> ถือว่ากรรมการท่านผู้ใหญ่ได้ทำบุญกับพวกเราด้วย ทำบุญพระใหม่จะได้40,000 บาทนะครับ ชุดละ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรแต่เราได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนทุกฝ่ายนะครับ จัดหาให้กับพวกเรานะครับ และก็ตามมาด้วยป้ายคำขวัญของโรงเรียนนะครับ มีคุณธรรมนำความรู้ก้าวสู่เทคโนโลยีตามวิถีชุมชนครับที่เห็นได้เลยนะครับ <laughs> เป็นผักของสวน BKD พอเพียงของโรงเรียนบ้านเขาด้วนนะครับ ติดต่อจับจำหน่ายได้เลยนะครับ <laughs> ท่านรองเมา